Apple ยอมแพ้นะครับสำหรับ Liquid Glass นะครับที่มากับ iOS 26 ครับ เทคไม่ยากถ้ามี trick ครับ ตอนนี้ครับใน iOS 26.1 Beta 4 นะครับ ก็มีฟีเจอร์ครับ เปิดปิด Liquid Glass ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คงจะเป็นผลดีครับสำหรับใครใช้เครื่อง iPhone รุ่นเก่าๆนะครับ 12 13 14 นะครับ ก็ทำให้ GPU ทำงานน้อยลง CPU ทำงานน้อยลง เครื่องก็จะไม่ร้อนแบตก็จะไม่ไหลนะครับนะ ไปดูครับว่าฟีเจอร์นี้ทำงานกันยังไงครับสำหรับการตั้งค่านะครับก็ไม่ยากครับ เราเข้ามาที่ Setting ก่อนเลยครับ จากนั้นครับเลื่อนลงมาครับ จนเจอคำว่านี่ครับ Display and Brightness นะ ก็จะอยู่นี้นะครับ Liquid Glass นะฮะ เข้าไปนะ มี Clear กับ Tinted นะครับ นี่ Tinted ก็จะแบบมืดๆหน่อยนะนี่เห็นไหมดูจากนี่เลยครับนะนี่ถ้า Clear เป็นแบบนี้ปึ๊บนะอาจจะดูไม่ต่างครับ แต่ว่าจริงๆแล้วต่างนะครับแต่เราเป็น light mode นิดนึงนะอันนี้ clear นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ ส่วน Tinted ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็รอเลยครับสำหรับใครที่ใช้งานนะครับ iOS 26 นะครับ.1ครับ รอสักครู่ครับ ก็จะมีอัปเดตมาใหม่ครับสำหรับใครใช้ iPhone รุ่นเก่าๆนะ แน่นอนครับ เป็นข่าวดีแน่นอนครับ ได้มีฟีเจอร์ในการปิด Liquid Glass แบบนี้นะครับ